ในโลกฟุตบอลสมัยใหม่นะครับกลุ่มทีมที่ยักษ์ใหญ่มีทุนหนาๆเขามักจะบริหารทีมกันแบบมีเครือข่าย network ทีมในเครือเพื่อที่จะกระจายบรรดานักเตะที่ยังไม่พร้อมที่จะลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่สามารถ มีพื้นที่ให้สั่งสมทักษะและก็โอกาสลงสนามในรูปแบบการแข่งขันแบบจริงจัง ในลีกไม่ใช่รูปแบบการซ้อมในสนามซึ่งนั่นอาจจะไม่เพียงพอสำหรับนักเตะที่มีแววดีๆมีพรสวรรค์พร้อมที่จะเฉิดฉายในอนาคต ซึ่งโมเดลการทำทีมแบบมีทีมในเครือหลายๆทีมในหลายๆประเทศทั่วโลกนั้นก็มีตัวอย่างให้เห็นกันหลักๆอยู่ก็2กลุ่มทุนณปัจจุบันนี้นะครับกลุ่มทุนแรกก็คือกลุ่มทุน แมนซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปครับซึ่งเป็นทีมที่มีทีมสังกัดในเครือมากมายนะครับไม่ว่าจะอยู่ในยุโรปอเมริกาใต้รวมไปถึงออสเตรเลียด้วย ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มก็คือกลุ่ม Red Bull นะครับที่ปัจจุบันมีทีมหลักๆอยู่ของพวกเขาก็คือ อาร์เบ ไลป์ซิกทีมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันรวมไปถึง Red Bull Salzburg ทีมในลีกออสเตรียนะครับที่ทั้ง2ทีมนั้น ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถือว่าเป็นอะไรที่ว้าวมากๆสำหรับการทำทีมฟุตบอลในสมัยใหม่ ล่าสุดโมเดลนี้นะครับก็ไปเตะตาบรรดาเจ้าของทีมเศรษฐีใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นอย่างอาร์เซนอล ลิเวอร์พูลรวมไปถึงเชลซีด้วยที่กำลังจะก้าวตาม step ที่บรรดาทีมที่เขาทำแล้วประสบผลสำเร็จนะครับ วันนี้LONGKHONG SPORT จะมาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ทอดด์ โบลี่นะครับเจ้าของทีมคนใหม่ของสโมสรเชลซีตอนนี้กำลังสร้าง โครงร่างของสโมสรในรูปแบบใหม่นะครับที่จะลบล้างการบริหารทีมแบบสไตล์รัสเซียนะครับอย่างโรมัน อับราโมวิช ที่เคยใช้เงินนะครับซื้อนักเตะ แบบที่ผู้เล่นและก็ผู้จัดการทีมนั้นต้องการนะครับเข้ามาเพื่อบันดาลความสำเร็จให้กับสโมสรแบบปีต่อปีนะครับ ซึ่งผลที่ตามมาก็คือมีผู้เล่นจำนวนไม่น้อยนะครับที่ไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาในชุดใหญ่ได้ ทั้งที่ก่อนหน้าที่จะย้ายมาร่วมทัพทีมยักษ์ใหญ่เหล่านี้นะครับก็มีฟอร์มการเล่นที่เข้าตากรรมการมากๆแต่ว่าพอได้ย้ายเข้ามาร่วมทัพแล้วกลับกลายเป็นว่า พวกเขาขาดโอกาสในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอทำให้ผลงานที่คาดไว้ว่าจะปังปุริเย่นะครับกลับกลายเป็นว่าดิ่งลงเหวซะ อย่างนั้นไปนะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นคร่าวๆก็คือถ้าเป็นของเชลซีก็ลูคัส ปีอาซอนครับนักเตะรูปหล่อชาวบราซิเลียนที่เป็นกองกลาง ตัวรุกนะครับที่มีอนาคตมีแววดีมากๆสมัยที่เป็นดาวรุ่งนะครับอีกคนนึงก็คือทางด้านของมาโกมารินนะครับที่ถูกขนานนามว่าเป็นเมสซี่แห่งเยอรมันนะครับเป็นผู้เล่นที่มีความเร็วมีพรสวรรค์มีทักษะยอดเยี่ยมครับแต่ว่าสอดแทรกขึ้นมาเล่นในชุดใหญ่ของเชลซีไม่ได้สุดท้ายแล้วก็ต้องถูกปล่อยยืมตัวไปสโมสรแล้วสโมสรเล่าครับเขาก็ยังไม่สามารถที่จะเค้นฟอร์มอย่างที่แฟนๆนั้นต้องการได้สุดท้ายแล้วเชลซีก็ต้องยอมปล่อยตัวนักเตะดีๆเหล่านี้ออกไปนะครับแบบขาดทุนยับเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพที่ชัดเจนกว่านั้นก็คือผู้เล่นที่เป็น top star ของลีกยุโรปณปัจจุบันนี้ครับก็คือทางด้านของเควินเดบรอยของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่เป็น key man คนสำคัญของทัพเรือใบสีฟ้านะครับที่บันดาลความสำเร็จให้กับแมนซิตี้ ได้อย่างมากมายนะครับในช่วงที่เขายังเล่นอยู่ณปัจจุบันนี้ด้วยนะครับอีกคนหนึ่งก็คือทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ต้องบอกว่าเป็นหัวใจหลักของลิเวอร์พูลณปัจจุบันนี้นะครับแทบจะขาดซาลาห์ไปเกมรุกของลิเวอร์พูลนั้นแทบจะบอกได้เลยว่า drop ลงไปอย่างมากมายมหาศาลนะครับ เราก็เกริ่นเอามาพอสมควรแล้วนะครับมากันคราวนี้นะครับเข้ามาเนื้อเรื่องเนื้อหาที่เราจะมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้เลยนะครับ สื่อดังอย่าง Evening Standard นะครับออกมารายงานบอกว่าตอนนี้เชลซีกำลังเปิดโต๊ะเจรจาเพื่อพูดคุยถึงการเข้าไปเทคโอเวอร์สโมสรหนึ่งในโปรตุเกสนะครับสโมสรนั้นก็คือสโมสรโปรติมอนเนเซ่นะครับที่ต้องบอกว่าตอนนี้พวกเขาเองก็มีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าผ่านการแข่งขันไป 7 นัดนะครับตอนนี้โปรติมอนเนเซ่อยู่ในอันดับที่ 4 ของตารางลีกของโปรตุเกสเลยนะครับ จากการเห็นแนวทางการทำทีมของแมนซิตี้นะครับล่าสุดเจ้าของเชลซีนะครับก็ได้เริ่มเดินเรื่องนะครับพูดคุยถึงความเป็นไปได้ที่เข้าไปเทคโอเวอร์ ทีมจากโปรตุเกสทีมนี้นะครับทอดด์ โบลี่นะครับรวมไปถึงหุ้นส่วนของเขานะครับอย่างเอ็กบัลลี่นะครับที่ตอนนี้พวกเขานั้นเห็นดีเห็นงามนะครับว่าจะทำทีมเชลซียุคใหม่ให้เป็นทีมที่มีเครือข่าย network ของทีมลูกนะครับกระจายไป ในประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นทวีปยุโรปเองทวีปอเมริกาใต้นะครับที่ตอนนี้ พวกเขาก็มีการไปเพ่งเล็งสโมสรบางสโมสรแล้วนะครับที่จะเทคโอเวอร์เพื่อจะสร้างเป็นทีมในเครือของเชลซีนะครับ โดยไล่กันถึงเวลาไทม์ไลน์ณปัจจุบันนะครับซูเปอร์เอเจนต์อย่างจอร์จเมนเดสนะครับเขาเป็นเอเจนต์ของคริสเตียโนโรนัลโดด้วยอันนี้บอกไว้เผื่อไม่ทราบนะครับก็เป็นคนที่ให้คำปรึกษานะครับกับทอดด์ โบห์ลีว่าจะสามารถซื้อทีมฟุตบอล ในลีกของโปรตุเกสอย่างไรนะครับซึ่ง ล่าสุดก็มีการเปิดโต๊ะเจรจารอบใหม่อีกรอบหนึ่งเลยครับเพื่อพูดคุยถึงความเป็นไปได้ว่าจะซื้อทีมโปรตุเกสเลยไหมในช่วงนี้นะครับก็ถือว่ามีข่าวออกมาตลอดเลยนะครับ ซึ่งนอกจากทีมในลีกของโปรตุเกสแล้วเชลซีเองก็ยังมีการพูดคุยไปบ้างแล้วนะครับกับสโมสรในเบลเยียมนะครับซึ่งไม่มีการเปิดเผยรายชื่อออกมาว่าเป็นสโมสรไหนนะครับแต่ที่มีการเปิดเผยชื่อออกมาแล้วก็คือสโมสรในลีกของฝรั่งเศสนะครับอย่างโซแชร์ และก็ ยักษ์ใหญ่จากบราซิลนะครับอย่างสโมสรซานโตสที่เชลซีนั้น ได้ลองเข้าไปทาบทามดูแล้วบ้างครับแต่ว่าโดนปฏิเสธไปทั้งหมดนะครับจากทั้งสองสโมสรจากฝรั่งเศสและก็บราซิล ซึ่งถึงแม้ว่าจะถูกปฏิเสธมานะครับทางด้านของโบลี่และก็เอ็กบาลี่นั้นก็ยังคง เดินหน้านะครับเฟ้นหาทีมที่เหมาะสมที่จะเข้ามาอยู่ในเครือของพวกเขานะครับในบราซิเลียนต่อไปถึงแม้ว่าพวกเขาจะ พลาดผิดหวังจากทีมซานโตสมานะครับแต่ว่าเชลซีก็ยังไม่ยอมแพ้นะยังคงมองหาทีมอื่นในทวีปอเมริกาใต้นะครับเพื่อที่จะเข้ามาเป็นทีมในเครือของพวกเขาให้ได้คิดว่าคงจะไม่ยอมแพ้กันง่ายๆแน่นะครับสำหรับดีลนี้ ซึ่งเหตุผลหลักๆที่ทำไมเชลซีถึงไปมองหาทีมในทวีปอเมริกาใต้ก็เพราะว่า ถ้าเชลซีนั้นมีนักเตะดาวรุ่งมากๆนะครับในการที่จะขอ work permit ในสหราชอาณาจักรนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ยากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับหลังจากที่มีการ Brexit เกิดขึ้นนะครับก็คืออังกฤษนั้นออกจาก ยุโรปนะครับเป็นประเทศโดดเดี่ยวแล้วตอนนี้นะครับทำให้การขอ work permit นั้นยากขึ้นนะครับสิ่งที่พอจะทำได้ก็คือให้ผู้เล่นนะครับได้ไปเล่นในลีกต่างๆก่อนเพื่อสั่งสมประสบการณ์แล้วก็มีเวลาการลงเล่นนะครับจะได้ขอ work permit เข้ามาใน UK หรือว่าสหราชอาณาจักรนั้นง่ายกว่าเดิมนะครับ ซึ่งกลุ่มทุนที่ ดำเนินงานในสไตล์แนวๆนี้นะครับถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดณปัจจุบันนะครับก็คือกลุ่มของอาบูดาบียูไนเต็ดกรุ๊ปนะครับซึ่ง มีสโมสรในเครือมากถึง 11 ทีมนะครับฟังไม่ผิดนะครับ 11 ทีม ซึ่ง มี 3 ทีมนะครับที่อยู่ในยุโรปที่อยู่ในกลุ่มของพวกเขานะครับก็คือจิโรนาและก็ปาเลโมนะครับที่อยู่ใน ลีกของสเปนอิตาลีและก็ลีก อังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็อย่างที่เกริ่นเอาไว้ในช่วงต้นแล้วนะครับว่าเชลซีนั้นต้องการที่จะ มีพื้นที่ให้นักเตะดาวรุ่งที่อยู่ในครอบครองของสโมสรเชลซีนั้นมีพื้นที่ให้ลงแข่งขันนะครับเพื่อที่จะสั่งสมประสบการณ์แล้วก็มีเวลาลงเล่นที่เป็นเกมการแข่งขันแบบจริงจังนะครับไม่ใช่การลงเล่นแบบอุ่นเครื่องหรือว่าการซ้อมกันเองภายในทีมเท่านั้น ซึ่งนี่เป็นโมเดลนะครับเขาเรียกว่า Multiple Club Model นะครับหรือว่าเป็นกลุ่มทีมที่อยู่ในเครือเดียวกันนะครับที่ทางด้านของกลุ่มหนึ่งที่ทำได้ดีเช่นเดียวกันก็คือกลุ่มของ Red Bull นะครับที่ผมได้พูดมาไว้ในข้างต้นแล้วก็คือ ทางด้านของ อาร์เบ ไลป์ซิกนะครับจากเยอรมันแล้วก็ซาลซ์บวร์กที่ทั้งสองทีมนั้น เล่นอยู่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรายการใหญ่ของยุโรปด้วยกันด้วยนะครับและก็ยังมีทีมที่อยู่ในสหรัฐอเมริการวมไปถึงทีมที่อยู่ในบราซิลด้วยนะครับ ซึ่งทอดด์ โบห์ลีเจ้าของทีมคนใหม่ของเชลซีนะครับก็มีการ พูดเอาไว้ใน South Conference นะครับการสัมภาษณ์ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเขาบอกไว้อย่างนี้นะครับเขาบอกว่า ผมนั้นจะดีใจมากๆครับที่จะวางรากฐานของทีมโดยเฉพาะถ้ามีทีมในเครือเอาไว้หลายๆทีมนะครับในทวีปยุโรปรวมไปถึงทวีปอื่นๆด้วยซึ่งนี่เราเห็นตัวอย่างที่สโมสรอื่นเขาทำได้ดีแล้วนะครับนั่นก็คือกลุ่มทุนของ Red Bull พวกเขาทำได้ยอดเยี่ยมมากๆรวมไปถึงทางด้านของ Manchester City ที่พวกเขาเป็นทีมที่มีเครือข่ายที่ใหญ่ยักษ์มากๆณปัจจุบันนี้นะครับซึ่งทอดด์ โบห์ลียังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าเป้าหมายจริงๆนะครับของเชลซีก็คืออยากมีพื้นที่ให้ซูเปอร์สตาร์ในวัยเด็กหรือว่าเยาวชนดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์ดีๆนั้นมีพื้นที่ได้โชว์ฟอร์มนะครับเพื่อที่จะเป็นเส้นทางให้พวกเขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นในทีม main หลักอย่างชุดใหญ่อย่างเชลซีนะครับเพื่อที่จะเป็นการ วางรากฐานให้แต่ละทีมนั้นเล่นในระบบเดียวกันเล่นในคล้ายๆกันนะครับพอขึ้นมาชุดใหญ่ก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายนะครับทำให้ทีมจะมีสไตล์การเล่นลักษณะการเล่นที่ แบบเฉพาะเจาะจงนะครับแบบเฉพาะตัวมองมาง่ายๆก็คืออย่างบาร์เซโลนานะครับที่มีลามาเซียขึ้นมาแล้วก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากเลยนะครับเล่นฟุตบอลในปรัชญาเดียวกัน แสดงว่าเชลซีนั้นมีแผนที่จะทำทีมแบบนั้นแบบจริงจังนะครับไม่ใช่แค่การพูดคุยเล่นๆซึ่งณปัจจุบันนะครับเชลซีก็มีการเดินดีลไปกับหลายๆสโมสรแล้วบ้างนะครับซึ่งก็มีการพูดคุยอยู่ก็คือสโมสรในโปรตุเกสนะครับ นั่นก็คือสโมสรโปรติโมเนเซ่นะครับที่ยังคงอยู่ในระหว่างการเจรจากันอยู่นะส่วนสโมสรในฝรั่งเศสนะครับอย่างโซแชร์แล้วก็สโมสรในบราซิลอย่างซานโตสนั้นได้ปฏิเสธการขอเข้าไปเทคโอเวอร์เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง LONGKHONG SPORT ก็ได้รวบรวมข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจของเชลซีนะครับเข้ามาอัปเดตให้แฟนๆของเชลซีได้รับชมรับฟังกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน LONGKHONG SPORT ของพวกเราด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาให้ทุกวันเลย